อย่าได้คลอนแคลนส่งใจ ไปถึงแฟนแฟนอยู่ทั่วแดนขอจงมีชัย พรไหนที่เลิศประเสริฐนา นา จงมาช่วยนำพา ให้บรรดามิตรเพลงทั่วแดนให้มีสุขล้น ทุกคนอย่าได้ คลอนแคลนส่งใจ ไปถึงแฟนแฟนอยู่ทั่วแดน ขอ จงมี ชัย ครับผมครับก่อนอื่นก่อนไก่นะครับ10 นิ้วน้อยๆนะครับโยนันทชัยพันแสนครับผู้นำทีมงานแพรวามิวสิคครับมือนี้นำวงมา ฉลองศรัทธาพี่น้องบ้านเฮาชาวบ้านห้วยยางทุกท่านนะครับกราบสวัสดีท่านผู้นำหมู่บ้านนะครับพ่อบ้านสะพานเมือง เจ้าภาพทุกท่านเจ้าภาพร่วมนะครับ ทั้งหมู่บ้านนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ชมรมคนมักม่วนประสันพันวาเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตในมือนี้ใส่ขอเสียงนะครับหัวหน้าชมรมและก็ชมรมทั้งหลายว่ากลุ่มนี้เนาะ เอามา20 บาทครับประกาศให้ เอามือนี้ประทับใจหลายครับอยู่มากมือนี้นะครับเห็นประกาศไล่น้ำผู้ที่ออกนะครับมารวมในการ จากมหรสพนะครับ ยอดทะลุเท่าใดก็ครับยอดทะลุเท่าใดก็400,000มันบ่ เอาล้านหนึ่งบ่แม่นชมรมห้องแหม่ชมรมที่ออกค่าหมอลำแหม่400,000สำหรับ เอา40,000บ่400,000กับบ่แสนเนาะเอ้ยก็ได้ เอามาแล้วครับประกาศ20 บาทขอบคุณครับไปขึ้น20 ล้านเด้อให้ถูกหวยเส้สงกรานต์นี่ละครับเมื่อนี้นำทีมมาหลายนะครับว่าจะเป็นสี่หนุ่มจากละเมอแบนครับเมื่อนี้ นำทีมมานะครับโสดโสดอันนี้ก็โสดโสดมือกลองก็โสด โสดทุกคนเอาอาจารย์บ่บอกหลายใหญ่ห้างครับลงศูนย์กุหลาบแดงให้พี่น้องฟังในช่วงนี้